บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกามิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพะละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปลาชิตาสังคันติ อัทโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตละหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโลถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพริโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิ เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสูงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหูตันจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยะขาภูมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสาหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสาหัสสา ยะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชะขหิโกเวปุลสานิเวสนังปุยโยส ปุยโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชะขหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะที่สังราชาทัตตะละโถปสาสติคันทพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะที่สัง ทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพัลลสัตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสารณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหดีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโท ทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาจะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานยังอาคาปัจชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัสสิสาสหปปวุฒาชาติมัคขีรังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเศรษฐาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหัถะพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตาลาเคหิปกามูเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตถาลัสสะสังคโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคละมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตมังขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคละมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถินัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปลายมาอิติกิลายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพะรูปตายมา สมะโนโนคลุยะธาตุเมเหอัตตนาวชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ